พายุโนอึล ทำให้น้ำในคลองอีสานเขียวเต็มไปหมด สองฝากฝั่ง บ้าน คลองพากลางบ้านเนาะท่านผู้ชม คลองนี่ก็จะไปพุ่นค่ะลง แม่น้ำโขงพุ่นเนาะค่ะนี่ เรียกว่าคลองอีสานเขียว ฝั่งทางนู้นฝั่งข้างในก็จะเป็นหมู่บ้านเข้าไปข้างใน ฝั่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านอีกก็จะเป็นบ้าน นี่ค่ะ บ้าน หมู่บ้านของเรายามเย็นเย็น มีแฟนคลับ <coughs> มีแฟนคลับกลุ่มน้อยๆบอกว่าถ่ายหมู่บ้านมาให้ดูหน่อย ถ่ายบ้านหมู่บ้าน ชื่ออะไร ชื่ออะไร ฮะซื้อยังนี่ ซื้อยัง เยี่ยมครับ ไปกลับบ้านไป ไปไปวิ่ง ไปไป ไป ไป มา ดำดำ ไปไปไป มาเร็ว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 มามามา วิ่งวิ่งวิ่ง เร็ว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 ดำดำดำมามามาไปไป ไป ไป แฟนคลับบอกว่า แฟนคลับกลุ่มน้อยๆนะคะบอกว่า ลง หมาเบิงหมาเอาหมาลงให้เบิงแน่คลิปหมาน่ะ หมามีหมากี่ตัว เป็นหน้าตาจังใดเนี่ยนะคะ สามตัวมีแต่สีดำนี่ สีดำดำอันนี้เถาแล้วหูฝ่าตาฟาง ฟันร่วงหมดแล้วนี่ ฟันร่วงหมดแล้วปะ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  มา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  อันนี้ นี่คลองนะคะนี่นี่คลองคลองไปทางพุทธิสงฆ์เลย เป็นถนนกลางหมู่บ้าน หมู่บ้านเป็นสองฝั่งแบบนี้สองฝั่งทิศ ทิศ ทิศตะวันตกทิศตะวันออก นี่ก็คือบ้านของเรา จะมีต้นมะม่วงอยู่หน้าบ้าน บ้านของเรามีต้นเชอรี่อยู่หน้าบ้าน เชอรี่ เยี่ยม ได้ยินว่า เขาเบียร์ เขาเบียร์คักแน่อยู่ในบ้านนี่ อย่าไปกินนะอย่าไปกินอาหารนะอย่าไปกินอีหยังมักง่ายเด้อ บุญหลายสายยาวแล้วได้เกิดมาเป็น สิ่งมีชีวิต มาเยี่ยม นี่ฟังก่อน รักษาตัวเองดีๆจะไปกินของที่เขา วางยานะ เออ อย่าไปกิน ดูแลตัวเองดีๆได้ยินข่าวว่าเขาเบื่อ อยู่ในบ้านอ่าถอนหายใจเฮ็ดหยัง ดูแลตัวเองดีๆเอาอาหารมาให้อยู่ก็กินอาหารตามที่เรามี ยินบ่ อ่า ได้เกิดมา ได้เกิดมาแล้วก็ ใช้ชีวิตอยู่ไปนานๆยินบ่ดื้อกว่าเขานี่ ดื้อบ่ หึ ดื้อไหม ดื้อไหม ดื้อหรือเปล่า ดื้อบ่ ดื้อไหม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 ดูหูดู เฮากลาย หึ ดื้อบ่ ดื้อบ่เบิ่งขาเบิ่งขาขาสะอาดบ่นี่ ขาก็บ่สะอาดแต่บ่หูดูแลเจ้าของ เด้อจะไปกินอาหารมักง่ายเด้อเขาเบื่อตาย ยินไหม บอกสองตัวน่ะน้ำ บอกไหนไปไหนล่ะ หึ จะไปกินอาหารเขาเบื่อมักง่าย ยินบ่เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม หึ ยินบ่ ไปไหน ไปไหน เป็นเหาเป็นมัด เหาหลายมั้ง อืม เบิ้งแผลนี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งแผลหายหรือยัง แผลหายยังเบิ้ง เออ เบิ้งขานี่ ขาสะอาดไหมนี่ ขาสะอาดไหมนี่ ขาสะอาดหรือเปล่า เบิ้งมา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  เบิ้ง อย่าดื้อเลยอย่าดื้อไปถือยาเขาดิอย่าดื้อ ยินบ่ ฮะ อื ม อย่าดื้ออย่าซน อยู่ดีๆอย่าไปหาอะไรเขาอะไรกัดอย่าไป เขาเฮาก็ตามเขาบ่ต้องไปนี่กับเขาใจบ่ หืม